ชุดนอนคอตตอนอยู่ไหนอะเล
เอานะพี่ ป้ายนี้สวยทุกงานเลยอ่ะทุกคน มา sound check sound check หน่อยสิ ชัดไหมก่อน แต่ไม่เนียนอยู่ โอ้ ดังมากเลย จะได้ผู้บ่าวดีๆ มุกจะลำถวาย
ฉันเหรอ
เพลงไง
ไม่มีแล้วอ่ะ
ยังไม่ครบ100คนเลยเธอบอกจะให้100คนไม่ใช่หรอ
สงสารคนอื่นคนอื่นบ้าง
สงสารไม่สงสารคน
คนก็ขอเยอะแล้วเนาะ
สงสารคนอื่นอะนะ
เออสงสารสงสารคนที่โพสต์อ่ะ
คนอื่น สงสารคนอื่นนะ
เอาจริงก็รุ่นนี้เป็นสินค้าที่ขายดีไม่ต้องรีวิวเลยนะ พี่จะบอกให้
แต่มารีวิวไปทีเดียวแล้วก็
มา
ไม่ได้รีวิว อีกเลย เพราะว่าเขาก็แบบ
ติดละ
สั่งกันยาว
อุ้ย มาแล้ว
ๆ
อุ้ยจักเปียก
ใครอยู่ชั้นสอง
ฮะ
ใช่เนาะหูแว่วเนาะ
แล้วก็พี่เจนเรียก
อันนี้ทำไมเธอไม่ใส่สีแดงบ้าง จะสวย
จริง
เกลียด
สวย
เออเป็นร้องเพลงเธอสวยนี่นี่อยู่ฝั่งนี้
มาลาย มาลายหาว่าแล้ว มานี่เลย
ไม่เอาไม่เอา เออ ไม่ทำนะ
มาลายเกือบได้น้องแล้วเมื่อคืน
ไม่เอาไม่ทำ
มีเสียงตอบรับด้วย
ไอ้นกสงสารเลย
อืมสงสารมาก
แล้วเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถด้วยนะ
สงสารมาก
สงสารก็เอาไปดิ
ฮะ
ออกไปบ้านกัน
เพื่อ
พี่เราไปรับ
โอ้
เออ
ทุกวันนี้ยังสี่ตัว สรุปเมื่อคืนแม่บอกว่าอะไร บอกว่าเบนซ์อะ ตีลูกเพราะว่าแมว อย่าพูดสิ อืม ลูก งงมากโอ้ งงเลย แค่สี่ตัวยังจะเป็น หัวโตแล้วเนี่ย น้องหัวใช่เจ๊กันชุดนี้
หัวใคร
หัวอะไรวะ
หัวใคร
เอ๊ะ
ของหัวใคร
นั่นน่ะ ปักม้าที่เหมียวอ่ะปักม้าลายสก๊อต
ขอบดิสนีย์
อุ้ยเสื้อขอบ
ขอบดิสนีย์
เธอน่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ
เหมียวมาหมดเลยนั่นน่ะลายหุยดูดิน่ะโดนละ
ขอบขอบ โอ้ให้ดูของก่อนเดี๋ยวเข้าก่อน
ที่ปักม้าคือสวยมาก
ของเธอน่าจะมีหุ่น
แรก ก็คือ
เดี๋ยวเราตัวนี้ก่อน
คืออะไรรู้ปะ
โอ้ย
อาบน้ำสระผมแล้วแล้วก็คือไม่มีการหวีผมใดๆเลยแล้วออกจากบ้าน สภาพเป็นอย่างนี้เลยพี่
ดูกล้อง เหมียวเอาน้องไอ้นี่มาน้องซีมา น้องซี แล้วนั่นอะไรมั่ง ข้างล่างอ่ะ
ลาคลอดเปล่าวะ
อะไรมีอะไรบ้างนั่งเงียบอีกแล้ว แล้วมาให้พี่ทีหลังอีก มาให้พี่ก่อนเลยเซตแรกพี่ไปก่อน
น้องสิจ๊ะ
อ่ะแรป
มา เทสลา ค่ะนะ ใครไวใครได้พี่จ๋าเสื้อโปโลแขนยาวนะคะป้ายเทสลาน้องใหม่ของเราบอกเลยสวยมากตัวแรกนี่เลยค่ะน้องม้าหล่อๆของเรานั่นเองทุกคนแล้วช่วงนี้ขายดีมากนะคะน้องโทมี่จ้า เห็นไหมงานแบรนด์หัวผ้ามีให้พี่ๆได้ลุ้นทุกกระสอบโทมี่อีกแล้วอีกหนึ่งตัวจะมีทั้งลวดลายแล้วก็สีพื้นรวมกันในกระสอบเลยนะคะนอติก้าหล่อมากแม่พี่จ๋าใครขายงานรุ่นนี้อยู่รีบสั่งเลยนะ จ๊อบแจ๊บ จ๊อบแจ๊บคือหล่อมากจ๊อบแจ๊บวินเทจสุด นะ ปักมาอีกหนึ่งค่ะงานแบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะออกมากน้อยแล้วแต่ลูกโดยรวมงานสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยนะคะน้องๆวัยรุ่นได้ผู้ใหญ่ได้นะคะช่วงนี้ขายดีมากเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นไงทุกคนก็หาแบบไปใส่นะคะ เนื้อผ้าประมาณไหนเธอ
อ่า ไอ้ก็ไอ้เนี่ยลูกค้าเสื้อโป เสื้อโปอ่ะ ผ้าโป
ผ้าไม่ได้หนามากอะ
โปโลโลเลยอ่ะพูดชื่อไม่ได้เดี๋ยวโดน โปโลโล
โปโลโล
ผ้าโปโลโลอ่ะพี่
หนากว่าเสื้อ ยืดนิดนึง
get feel ไหม
เออเนาะมันจะหนากว่า
เสื้อคอปกอ่ะพี่มันเป็นมันไม่ใช่ผ้ายืดอ่ะ
เออ
ผ้าเสื้อคอปกอ่ะ
พี่ไปซักไปรีดไปคลีนเพิ่มนะสวัสดีทุกคนค่ะใครเข้ามาใหม่ฝากกดหัวใจกันด้วยนะจ๊ะ
พูดไม่ได้
มาเลยมาเลยยกกระสอบไปแล้วนะคะสำคัญที่สุดเปิดคัดแยกหัวผ้าแยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยก่อนขายนะเอาไปซักเอาไปรีดเพิ่มมูลค่าให้ตัวสินค้าเขาด้วยนะจ๊ะ รับรีวิวพิมพ์เลยไม่มีค่าจัดส่งเหมือนเดิมใครอยากดูรีวิวอะไรคอมเมนต์สวัสดีพี่ที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะคะ
แหลมแหลมให้พี่ดูหน่อยดิ สีพื้นอ่ะ
ป้ายใหม่ ป้ายน้องเทสเหรอ
P P
อุ้ยแอโร่หล่อจังเลย
P
แต่ผู้สิ่ง
คือเสร็จ
นี่ เสื้อคอปกแบบนี้นะพี่จ๋า ผ้าเขาจะออกประมาณแบบหนากว่าเสื้อยืดนิดนึงพี่จ๋าแต่ว่าไม่ได้หนามากจนเกินไปขายช่วงนี้ดีมากอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะไม่ได้หนาวเกินไป บางตัวคือแบบลายวินเทจเลยเนาะเนี่ยพี่ดูดิ งานดิบออกจากกระสอบสภาพก็จะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครเอาไปซักเอาไปรีดนะพี่บอกเลยว่าเนื้อผ้าเขาจะดีนะผ้าเขาจะนุ่มฟูเห็นทรงที่ชัดเจนแล้วพี่ๆก็ปิดการขายได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะถ้ารับตัวรีวิวพิมพ์รับเลยนะ ตัวรีวิวไม่มีค่าจัดส่งนะคะ นี่โอ้โหพี่ ลายวินเทจสุดๆเลยเซตนี้บอกแล้วว่าไปคัดแยกหัวผ้าตัวไหนสวยมากก็ขายแพงหน่อยนะตัวไหนสวยน้อยขายราคาลดหลั่นกันลงมาตามสภาพได้เลยค่ะ เอาไหมพี่
เสื้อขอบ
เอาไหม
เสื้อขอบ
ลดอีก200เอาไหม แบรนด์ออกเยอะนะพี่มาดูเร็ว ช่วงนี้ขายดีอะไรนะเธอ ว้าย ดิสนีย์ครับผมพี่ อุ้ยสวยอะนี่ถ้าสมัยสาวๆนี่ใส่เองแล้วเนี่ยพี่ วัยรุ่นน่ะชอบนะทุกคนพวกงานคอปกแบบเนี้ยขายดีทั้งแขนสั้นและแขนยาวเลยค่ะ แบรนด์ออกเยอะอยู่นะนี่พี่เห็นไหมปักหมาปักหมา เอาเลยรุ่นนี้เลิศ ขอเอาไหมมาดู
หืม อะไรอ่ะ เออ เดี๋ยวแพทอย่าเพิ่งเดี๋ยวฉันขอโทรคุยก่อน เผื่อเขาลด
เอาไหมคุณพี่ลูกนี้ ลดอีก200ไปเร็ว ถ้าซักรีดอ่ะมันจะสวยขึ้น เอาเธอ เหมียวฉกเข้ามาว่านะ มาเร็วมาเร็ว ใครจะเอานะใครขายงานเสื้อคอปกอ่ะพี่ เอาเลยอุ้ยเนี่ย ลายวินเทจนะตัวนี้เห็นไหม ให้ดูใกล้ๆอุ้ย มือไม้อ่อนไปหมด มีทั้งสีพื้นแล้วก็ลวดลายเลยนะคะ ไปซักนิดนึงดีเลย ใครใช้ของเยอะๆทักมาได้เลยนะพี่นะ ถ้าได้ซักได้รีดนะพี่รับรองโอ้ยสวย ทรงสวยงานดีนะจ๊ะ ใครอยากดูงานอะไรคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยววันนี้จะไล่เปิดงานใหม่ๆให้นะคะ อุ้ยสวยจังเลยอ่ะพี่ดูสองตัวนี้ดิ สีสวยมากเลยอ่ะสีพื้นก็สวยทุกคน เดี๋ยวต้องไอ้นี่ก่อนนะ สีอันนั้นน่าสวยสีน้ำตาลกับเหลืองอะเลออกมาให้พี่หน่อยดิ แอโร่ค่ะพี่ไซส์ดีนะไซส์ดีแล้วก็ไซส์ไม่เล็กเกินไปด้วยนะคะ กำลังขายเลยอะ ปลายห้อยตัวนี้ เสื้อคอปกอ่ะช่วงนี้อากาศมันแบบเย็นๆไงมันไม่ได้หนาวจัดนะ คือ ออกดีออกไวแทบจะทุกป้ายเลยรีวิวไปครั้งเดียวแล้วขายตลอดทั้งปีนะคะ <laughs> รีวิวหนึ่งรอบขายตลอดทั้งปีมีอยู่จริง เนี่ยพวกเนี้ย
แป๊บนึง
อะไร
คือสาวแบบ
เห็นไหมแต่ละตัวสวัสดีค่ะ คุณพี่ใครชอบตัวรีวิวรับได้นะ ไหน อย่าลืมนับด้วยนะยีไลท์ด้วยนะ
บอกหนูไม่เอาเสื้อ
ได้กี่ตัวเดี๋ยวแค่นับให้ ของมันเพิ่งมาลงใหม่ล็อตใหม่เลยพี่ตู้ใหม่เลยนะไม่มีสต็อกเก่าแน่นอน เพราะบริษัทเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ลาล่ามาแล้วจ้ะ ใครรับตัวรีวิวเลยยีไรนะ อุ้ยพี่ตัวนี้ลายวินเทจ3900จ้ะ3,900อู้พี่ตัวนี้สวยมากแล้วดูลายวินเทจมากเลยอ่ะ พี่ไปคัดนะแค่บอกเลยว่าไปคัด ตัวสวยมากนะพี่ก็ขายแพงหน่อยตัวสวยน้อยพี่ขายราคาลดหลั่นกันลงมาแต่ช่วงนี้ขายดีแน่นอนนะคะ สีพงสีพื้นก็สวยพี่ โอ้สวย3900จ้า3900คุณพี่โอ้ยดูสีแดง โอ้ยนกนี่มัน ไม่หลับไม่นอนกันเหรอเนี่ย โอ้ยนี่วินเทจอีกแล้ว เด็กๆวัยรุ่นอ่ะจะชอบนะพี่อู
ค่ะเสื้อขาวอวบพี่เจนเอาค่าเดินทางให้เขาด้วยเลย รอ
ค่าเดินทางให้เขา
เท่าไหร่แล้ว
เท่าไหร่พี่ ฮะ เอาให้เขาไป140มาก็ได้แพท140 150เอามาเลย ไม่เสร็จ นี่อุ้ยสวย เรียบร้อย ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะ ไซส์ดีนะพี่เนี่ย XL หล่อๆเลย
ไซส์รวมเหรอ
M L XL บวกลบละกัน M L XL บวกลบ ไซส์กำลังขายอ่ะพี่เนาะ ไซส์หล่อเนาะ สวยสวยขอบคุณค่ะ พี่เอาได้นะ ตัวรีวิวว่างนะ ตัวรีวิวไม่มีค่าเดินทาง นะจ๊ะ
หัวก็คุ้มแล้วนะเนี่ย
สวยเนาะ หัวออกดีมากเลยอะ M L XL บวกลบเลย ไซส์หล่อๆเลยครับ มีสีพื้น ลวดลาย งานใช้ได้นะพี่ ถ้าได้ซักอะผ้ามันน่าจะแบบ นุ่มแล้วก็คืนตัวมากกว่านี้พี่ ตัวนี้สวย ตัวนี้แบบหล่อเลยอะทุกคนดูดิ อุ้ย ลายอย่างเงี้ยผู้ดีอังกฤษนะพี่ มันออกไซส์ดีอะไม่เล็กเกินไป 511ว้าย511มาได้ไงอะ ปกติเจอแต่ในกางเกงนะนี่มาในเสื้อเฉยเลย สีพื้นหล่อๆเลยครับ ใครรับเอานะ ใครรองานไหนพี่ทักแชทได้เลยนะ ใครรองานไหนทักแชทได้เลย โอ้แบรนด์นี้เจอบ่อย ไป เข้ามาหน่อยมุก ใครรับตัวรีวิวพี่ทักแชทมาเลยนะ 3,900 บาท ใครใช้ของเยอะๆก็ทักมาคุยกันหลังไมค์นะคะ ราคาส่งตั้งแต่กระสอบแรกนะทุกคนแค่หัวผ้าก็คุ้มแล้วอะ